เฮาเข้ามาในสวนนี่ซ้ำเฮาอยู่บ้านแล้วเปิดตู้เย็นออกมาเฮาได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาต้องการ คลองสามคลองเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จแฮงมันตอบโจทย์ตรงที่ว่าเฮาอยู่แบบพอเพียงได้เรื่องหนึ่งที่หลายๆคนถามกันเข้ามาหลายแฮงว่า เลี้ยงปลาในคลองไส้ไก่นี่มันสิใหญ่บ่ผู้จัดการลงมือทำเนี่ยลงทุนกับสวนของเจ้าของเนี่ยด้วยความฮักถ้าเริ่มต้นโดยความฮักอ่ะเฮ็ดจังใดมันก็เฮ็ดออกมาดีค่ะพี่น้องใส่แห้งให้เป็นแรงบันดาลใจค่ะพี่น้องแล้วก็ใส่แรงบันดาลใจนี่ล่ะเป็นพลังในการทำเกษตร
ติดทุกข้อ เบิ่งได้อครับพุ่นนะครับ อันนี้ใบแค่บ่ฮอดสิบใบแต่ว่าแต่ว่าหน่วยนี่สิบกว่าหน่วยแล้วนะครับดกโพดดกโพจากปีกายบ่เคยติดหลายปานนี้ได้เนาะ
ปีกายนี่บ่ติด
ครับ เป็นดอกแล้วก็โลนบ่ครับ
เป็นดอกแล้วล้น
แต่
ล้นตลอดปี
ครับซ้ำนี่ถือว่าโอเคบ่ครับนี่ติดแล้วบ่
นี่มันบ่แม่นโอเค มันเลยโอเคเลย
<laughs> เอา
จากจากน้ำมันท่วมนึกว่าสิบ่ติดแล้ว
ครับ
น้ำท่วมอยู่เกือบเดือนนี่
แม่นบ่
ท่วมประมาณเครื่องแข้งอ่ะ
จากพื้นที่น้ำท่วมนะครับ เดิมมาพ่นไปหน่วยเต็มอาญะเลยครับนี่ครับ พี่น้องครับ นี่คือผลิตภัณฑ์อินทรีย์นะครับเด้อนิวทีกับนาโนนิวครับ สุดยอดนะครับ
พี่น้องพี่น้องสิพาไปเอาแรงบันดาลใจในการทำคลองไส้ไก่ให้ประสบความสำเร็จปะไปเอาปลาในคลองไส้ไก่ไปกินแรงน้ำไปกันเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนค่ะพี่น้องค่ะเจอกันอีกคือเก่าค่ะกับช่องเกษตรอิสานยุคใหม่เนาะค่ะมื้อนี้ขอออกช่องใหญ่ในเด้อพี่น้องอุ้ยอันเพิ่นนี่ก็มาแย่งแต่อันอาหารป่าเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะมื้อนี้มาหากับข้าวแลงสิได้จักโตบ่นอหลายคนก็ยังสอบถามกันเข้ามาเรื่อยๆเด้อค่ะเรื่องคลองไส้ไก่นะคะพี่น้องว่าอ่าปูผาจังไดเฮ็ดจังไดจังซี่นะคะโอ๊ยเดี๋ยวเด้อพี่น้องลูกชายลูกชายพี่น้องคะคลองไส้ไก่ของผู้จัดการมีทั้งหมดสามคลองนะคะกว้างหนึ่งเมตรเลิกห้าสิบเซนนะคะความยาวนี่สามสิบห้าเมตรค่ะแต่ว่าเวลาเฮาสิเฮ็ดคลองไส้ไก่เนาะค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่แต่ละพื้นที่นะคะจะบ่คือกันเหมือนของผู้จัดการจังซี่สังเกตได้ว่าเนี่ยการแบ่งระยะห่างจากคลองไส้ไก่นี่จะคือกันเป๊ะเลย <laughs> จะคือกันเป๊ะเลยนะคะพี่น้องเพราะว่าสวนนี่นะคะทำการปลูกก่อนขุดคลองไส้ไก่นะคะแต่หลายๆสวนนี่คือขุดก่อนปลูกเนาะค่ะเนาะแต่ละคนก็จะเฮ็ดบ่คือกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้โชว์มีโชว์พิทบูอย่าลงมาลูกผ้ายางแม่จะขาดไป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 ลูก โอ้ยว่าสิสอนโชว์อยู่สิได้จักโตบ่เนาะพี่น้อง อันนี้เฮาทำการ ขุดมือนะคะพี่น้อง โอ้ยได้จักโตบ่เนาะ บ่ทันมันพี่น้องมันหู้แล้วแหม หู้ว่าเฮาสิมาเอาเพิ่นแหม แต่ว่าถ้าเฮาสิกินนี่ก็คือบ่ยากนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะเลิกซ้ำนี่ค่ะพี่น้องแต่ข้างล่างนี่เย็นเย็นนะคะ มีหอดขี้ตม นี่ค่ะมีหอดขี้ตมนะคะ เพราะว่าหยัง การที่เฮาปูผ้ายางเนาะค่ะเฮาจะปูลง ข้างล่างดินนะคะพี่น้องนี่ นี่ผ้ายางเฮาอยู่นี่ค่ะแต่กี้ดินเฮาสิอยู่พี่ค่ะพี่น้อง แต่ว่า น้ำเพิ่นก็ได้ทำการเซาะนะคะบ่ว่าเทิงปลาเทิงน้ำนะคะก็เซาะขี้ดิน เซาะขี้ดินนี่เนื่องด้วยมันเป็นดินทรายดินก็ต้องลงมาอยู่แล้วนะคะแล้วก็ดินลงมาเนี่ยมันก็คือจงเป็นบ่อบ่อธรรมชาติเลยนะคะพี่น้องนี่ นี่สังเกตเมืองว่าดินของผู้จัดการจะเป็นดินทรายนะคะหลายๆคนว่า ทำไมต้องปูผ้ายางมานะคะเพราะว่าอยู่นี่จะเป็นดินทราย ดินทรายเนี่ยเวลาเขาขุดคลองโดยที่บ่ปูผ้ายางมันจะเฮ็ดให้ คลองสิเป็นรูปคลอง <laughs> มันสิ มันสิพังนะคะแต่นี่ เขาปูผ้ายางเพื่อที่จะกันดินพังให้น้อยที่สุดนะคะแล้วก็สามารถกักเก็บน้ำได้แล้วเวลาเขาเปิดน้ำลงคลองใส่ไก่นะคะพี่น้องสังเกตต้นบักซีดาเฮา ต้นคาเฮาก็ได้น้ำไปน้ำเป็นหยังคือได้น้ำไปน้ำเอ๊ะหรือข่อยวิทย์ขึ้นไปจังสีบ่บ่แม่นนะคะพี่น้องเขาเปิดให้น้ำล้นออกไป พอน้ำล้นออกไปแล้วต้นไม้ข้างๆเฮาก็จะได้ความชุ่มชื้นไปน้ำโดยที่เฮาบ่ต้องมายืนหด เพราะตอนที่เฮ็ดอยู่นี่นะคะพี่น้องเริ่มเดือนสองเดือนแรกน่ะลำบากแห้ง ลำบากหยังเมื่อยขาไหมคะพี่น้องเมื่อยมือไหมเขาต้องมาถือหลากสายยางหดอยู่นี่ประมาณสามชั่วโมงกับบ่แล้ว แล้วเนื่องด้วยที่ว่าเพิ่นเป็นดินทรายมันบ่สามารถที่จะแบบว่า หดแล้วให้ความชุ่มชื้นพอกับต้นไม้จังซี่นะคะเปียกอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ชุ่มบ่ชื้นนะคะ โอ้เหยียบผักขะแยงเสียดายเด้ ขออนุญาต <laughs> มักมักพี่น้องลงคลองใส่ไก่ นะคะนี่พี่น้องสังเกตเมืองต้นคาเฮาจังซี่ก็ได้ความชุ่มชื้นไปนำนะคะ คลองสามคลองเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จแห้งแล้วก็เป็นที่น่าพึงพอใจเพราะว่ามีคนเลียนแบบมีคนเอาไปนำไปใส่นี่หลายนะคะพี่น้อง แล้วก็ใส่ได้ผลนำแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่หลายๆคนถามกันเข้ามาหลายแห้งว่า เลี้ยงปลาในคลองใส่ไก่นี่มันสิใหญ่บ่นะคะพี่น้อง ผู้จัดการบอกได้เลยว่าขึ้นอยู่กับการให้อาหารแล้วก็ ขึ้นอยู่กับว่า เฮาดูแลเพิ่นดีส่ำใดนะคะพี่น้องแต่ว่าคือสำหรับผู้จัดการปลาเข็งนี่ใหญ่ดีอยู่ค่ะนี่แต่ บ่ว่าปลาหยังก็ตามแต่สำหรับผู้จัดการนี่ใหญ่บ่เต็มที่ สังเกตมันได้เลยว่าปลาเข็งนี่พี่น้องเจ็ดเดือนแล้วเลยค่ะเจ็ดแปดเดือนแล้ว แต่ก็ยังโตพอแต่ปิ่งนี่นะนะคะบ่ได้ว่าโตโอ้โหปลาเข็งยักษ์คือหมู่เขาเพราะว่าหยัง เขาเลี้ยงแบบว่า ลดต้นทุนนำหัวอาหารนำ บ่ได้หัวอาหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าหัวอาหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ ความรู้สึกมันจะเหมือนกับว่ามันเป็นภาระของเราทันทีนะคะเพราะว่า เขาเลี้ยงปลาอยู่นี่นั่นหลายแห่งบ่ได้ว่า ขี้ถี่หรือว่าอีหยังเด้แต่ว่าเราก็ต้องแบบจัดแจงความพอดีให้มันได้จังซี่นะคะ นี่พี่น้องมึงติล่ะหลายแห่ง แต่เราก็กินไปบ้างค่ะพี่น้องเหมือนแบบเวลาครอบครัวเราจังซี่เพิ่นอยาก ปิ้งปลาเค็งแหน่ป่นปลาแหน่ก็มาเอาอยู่นี่จังซี่นะคะสำหรับพื้นที่หนึ่งไร่นี่นะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นโมเดลที่ น่าติดตามแล้วก็น่าเฮ็ดนำอีหลีเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าอยู่ในนี้เนี่ยเรามีพืชผลเนี่ยมากกว่าสิบชนิดเลยแล้วก็ข้างๆขอบบ่อจังซี่เนี่ยเราสามารถปลูกต้นบักเขือบักพริกคือเหมือนปีกายจังซี่เราก็ลงแบบพวกกะหล่ำพวกผักสลัดหลายๆผักหมุนเวียนนะคะคือถ้าหุ่นเราก็จะมีแบบว่าพวกซุ้มไม้เลื่อยเราก็สามารถปลูกพืชไม้เลื่อยที่มันสามารถเอ่อหมุนเวียนได้ตลอดปีจังซี่นะคะอย่างเช่นบักถั่วบักแตงถั่วพูบักน้ำบักหยังจังซี่เราก็สามารถปลูกได้ตามใจที่เราอยากกินจังซี่นะคะ พอสำหรับผู้จัดการนั่นคิดว่าเราควรที่จะปลูกอีหยังที่เราซื้อดูที่สุด ถ้าอีหยังที่เราซื้อดูที่สุดน่ะแล้วเราได้มาปลูกเองแสดงว่าเรามักแม่นบ่ค่ะพี่น้อง แสดงว่าเรามักกินและสิ่งที่เรามักนี่ล่ะ มันจะเฮ็ดให้เราแบบรู้สึกว่าเอ้ยดูแลเขาดีแฮงทะนุถนอมเขาดีแฮงเอ๊ะมื้อนี้มันคือบ่ใหญ่วะเอ๊ะมื้อนี้มันควรจะใส่ปุ๋ยหรือยังจังซี่นะคะ บ่ว่าอีหยังก็ตามแต่ค่ะพี่น้องคลิปคลิปนี้เนาะอยากให้เป็นคลิปที่แบบว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆคนที่ อยากเฮ็ดเกษตรแต่บ่ฮู้ว่าจะเริ่มต้นจั่งใดจังซี่นะคะและสำหรับผู้จัดการจังซี่เนาะถ้าตามความคิดเห็นแล้วก็ตามประสบการณ์ที่เฮ็ดมาจังซี่ อันดับแรกเลยค่ะพี่น้องเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองเจ้าของให้มันได้ก่อน นะคะบางคนน่ะคิดว่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่สำเร็จดอกจังซี่นะนี่คือมุมมองด้านลบ ถ้าเฮามีมุมมองด้านลบแล้วเฮ็ดจั่งใดก็บ่สำเร็จอีหลีค่ะพี่น้องนะคะแต่ถ้าเฮามีมุมมองในด้านบวกนะคะว่าเอ๊ะเกษตรนี่มันดีจั่งใดถ้าเฮาหาความหมายในคำว่าเกษตร ในแนวของเฮาได้แล้วอะ สองคือการลงมือทำแม่นบ่ค่ะ การลงมือทำนี่ก็ยัง เอ๊ะ ลังเลว่ามันสิไปแนวต่อแนวใดจังซี่ผู้จัดการแนะนำว่าอันดับแรกเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองเนาะค่ะอันดับที่สองนี่คือเปลี่ยนความเชื่อเจ้าของเกษตรสามารถให้คนเฮาอยู่ได้แล้วก็สามารถเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัว แล้วก็สามารถจุนเจือคนรอบข้างได้อีหลีค่ะพี่น้องนี่ คือของผู้จัดการจังซี่มันตอบโจทย์ตรงที่ว่าเฮาอยู่แบบพอเพียงได้ แต่ถ้าสมมุติว่า หลายๆคนเฮ็ดเกษตรแล้ว แต่ก็ยังอยากไปกินข้าวในห้างอยากกินพิซซ่าอยากกินเอ่อสปาเกตตี้อยากกินนู่นกินนี่เนาะค่ะมันก็จะบ่ค่อยตอบโจทย์ปานใดนะคะเนี่ยแต่ถ้าสมมุติว่าเราเฮ็ดแบบนี้แล้วเนี่ยเราเลี้ยงปลาเข็งจั่งซี้เราอยากกินปิ้งปลาเข็งก็แสดงว่านั่นล่ะค่ะมันตอบโจทย์แล้วเนาะหลายๆคนเนาะค่ะก็ได้ยินมาคือกันว่า เฮ็ดเกษตรนี่มันเฮ็ดให้เราบ่รวย คำว่าบ่รวยนี่ก็คือบ่ประสบความสำเร็จจั่งซี้นะคะ แต่สำหรับผู้จัดการนั้นคิดว่าคนที่มีแนวคิดและก็มุมมองแบบนั้น คือคนที่บ่เคยประสบความสำเร็จในการทำเกษตร หรืออาจจะแทบบ่เคยลงมือทำเลยก็ได้นะคะ แต่เนี่ยคือเราเว้าตามประสบการณ์จริงเนี่ย เวลาเราได้ลงมือทำแล้วพี่น้องเบิ่งติล่ะค่ะ มันมีความสุขแท้เดะ เนี่ยเรามาเห็นสวนเราจั่งซี้บักสีดาก็ได้กิน บักม่วงก็กำลังเป็นหน่วย กล้วยนี่ได้ตัดทุกมื้อจั่งซี้นะคะ ข่าตะไคร้เลี้ยงปลาบักหลายอย่างกบปลาไหลนู่นนี่เรามีหมดจั่งซี้นะคะ แล้วคำว่าเกษตรเนาะค่ะ มันสามารถแบ่งออกได้หลายประเภท แต่มื้อนี้จะยกตัวอย่างแค่สองประเภทเนาะค่ะสำหรับผู้จัดการเนาะ ประเภทที่หนึ่งนี่คือเฮ็ดเกษตรเพื่อให้มีอยู่มีกิน ลดค่าใช้จ่าย นั่นก็คือการเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยปูไก่ไก่ไข่เราก็มี คือเว้าง่ายๆว่าอยู่นี่อะ เราเข้ามาในสวนนี่ส่ำเราอยู่บ้านแล้วเปิดตู้เย็นออกมาเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการ แต่ถ้าสมมุติว่าเราปลูกหยังบ่ทันเออสมมุติว่าบักเขือเทศบักพริกจั่งซี้มันบ่ทันเป็นแม่นบ่คะเราก็ซื้อกิน ซื้อกินนี่ก็เราก็อย่าคิดว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายเราเราก็คิดว่ามันเป็นการแบ่งปันรายได้นะคะ แบ่งปันค่าใช้จ่ายให้คนอื่นเนาะแม่นบ่เพราะว่าเราก็ปลูกบ่ทันจั่งซี้นะคะแล้วพอเรามีอยู่มีกินแล้วจั่งซี้เราก็ได้แบ่งปัน อาจบางครั้งอาจจะได้มีรายได้เล็กๆน้อยๆเข้ามานะคะ แล้วก็เกษตรแบบที่สองนี่หมายถึงเกษตรที่สามารถสร้างรายได้ได้ตลอดบ่ว่าจะเป็นรายวันรายอาทิตย์รายเดือนหรือรายปีจั่งซี้นะคะ นั่นเขาเรียกว่าเกษตรผสมผสานแบบสร้างรายได้นะคะ แต่ว่าบางคนจั่งซี้ถ้าจะเฮ็ดแบบนี้อีหลีเนี่ย บางเทื่อเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้เอาเงินนำหน้าจั่งซี้ ถามว่าความกดดันสูงบ่สูงแรงเดะค่ะพี่น้อง แล้วก็ความเสี่ยงหลายแรงเพราะว่า เราเฮ็ดแบบลงทุนจั่งซี้นะคะ ลงทุนหลาย แต่คือสวนผู้จัดการจั่งซี้ถามว่าลงทุนหลายบ่ยอมรับว่าลงทุนหลายค่ะพี่น้อง แต่ลงทุนเป็นขั้นเป็นตอนบ่มีหรอกค่ะเงินก้อนที่จะให้เอามาลงทุนตูมเดียวเลยนะคะ ผู้จัดการลงมือทำเนี่ยลงทุนกับสวนของเจ้าของเนี่ย ด้วยความ ฮักนะคะ และเชื่อว่าการที่คนเราจะเฮ็ดอิหยังสักอย่างหนึ่งถ้าเริ่มต้นโดยความฮักอะ เฮ็ดจั่งใดมันก็เฮ็ดออกมาดีค่ะพี่น้อง แล้วถามว่าผู้จัดการเคยล้มเหลวบ่ในการทำเกษตร ถ้าสมมุติว่า แปลเป็นคำกว้างๆเนาะค่ะสำหรับคนอื่นอาจจะใช้คำว่าล้มเหลวจั่งซี้นะคะ แต่ว่าสำหรับผู้จัดการอยากใช้คำว่าบ่รู้มากกว่าจั่งซี้นะคะ บางเทื่อเราเฮ็ดด้วยความที่ว่า เอ๊ะลองผิดลองถูกจั่งซี้เนาะค่ะก็ลองเบิ่งแล้วมันก็ยังบ่ทันได้ผลจั่งซี้ พี่น้องคะถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นความผิดพลาดในอดีตนี่ล่ะค่ะความผิดพลาดนี่ล่ะเฮ็ดให้เรารู้สึกว่าเรามีความแข็งแกร่งขึ้น มีภูมิต้านทาน แล้วก็เก่งขึ้น ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆคิดค่อยๆทำค่ะพี่น้องนะคะ เกษตรนี่ใจร้อนบ่ได้ค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าฮ้วยเอาลงดินมื้อนี้มื้ออื่นสิได้เก็บหน่วยมันบ่แม่นเดะค่ะพี่น้องนะคะ ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป ถ้าบ่มีทุนก็ลองถามเจ้าของเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดค่อยสิได้เฮ็ดค่อยสิมีทุนมาเฮ็ดนะคะ หลายๆคนค่ะพี่น้องเขาเริ่มจากคิดก่อนนะคะ คิดแล้วก็วางแผนก่อน เขาค่อยหาทุนทีละเล็กทีละน้อยมาจนเขาได้เฮ็ดจนสำเร็จเนี่ยค่ะ อย่างที่ผู้จัดการเฮ็ดอยู่ตอนนี้ พี่น้องคะทุกมื้อนี้เรามีโมเดลหลายท่านแรงค่ะ เกษตรที่เขาเฮ็ดแล้วเขาประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากมีทางลัด อยากได้ทางลัด หาแรงบันดาลใจนะคะ หาแรงบันดาลใจ หาคน หาแนวทาง หาความสำเร็จที่สามารถเป็นแนวทางไกด์ให้เราได้ว่าเราควรจะไปทางใดจั่งซี้นะคะบ่ต้องไปคิดยาก มันบ่แม่นสมัยนี้มันบ่ได้ยากขนาดนั้น โดยที่เราต้องมาเขียนวางแผนเองได้แล้วจั่งซี้นะคะเราแค่ไปเอาความคิดทางนั้นมาปรับใช้เราแค่ไปเอาแนวทางทางนั้นมาปรับเปลี่ยนนะคะ แล้วมันสิออกมาเป็นเกษตรในทางของเราใช้แรงให้เป็นแรงบันดาลใจค่ะพี่น้อง แล้วก็ใช้แรงบันดาลใจนี่ล่ะเป็นพลังในการทำเกษตร